สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือเรียกกันว่าคุณแรมโบ้เนี่ยนะครับได้กล่าวถึงกรณีที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าได้โพสต์ทวิตเตอร์ระบุนะครับบอกว่าสภาพสังคมในปัจจุบันนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชจำแลงได้อย่างสันติแต่การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์กองทัพศาลเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่รักษาสถาบันกษัตริย์ไว้อยู่ใต้รัฐธรรมนูญต่างหากที่เป็นไปได้และทำให้ทุกคนอยู่อย่างสันติแล้วก็ลงแฮชแท็กเนี่ยนะครับปฏิรูปสถาบันกษัตริย์คุณแรมโบ้บอกว่าการเขียนของนายปิยบุตรนั้นเนี่ยเป็นการเขียนที่บิดเบือนให้ร้ายสถาบันอย่างแท้จริงเพราะเวลานี้ประเทศไทย ได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและพระองค์ทรงอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนแต่ปิยบุตรนั้นยังคงกล่าวหาว่าปัจจุบันนี้สถาบันพระมหากษัตริย์กองทัพศาลนั้นอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชจำแลงซึ่งระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชนั้นได้สิ้นสุดไปตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่ 7ทรงได้มอบอำนาจการปกครองให้กับคณะราษฎรในปีพ.ศ. 2475 แต่ว่านายปิยบุตรยังคงกล่าวหาสถาบันกษัตริย์กองทัพและศาลอย่างเลื่อนลอยเพียงเพื่อปลุกระดมทางความคิดให้ตนเองและพวกพ้องได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ก็เท่านั้น คุณแรมโบ้ยังบอกต่อนะครับบอกว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นการบัญญัติมาจากคำว่า absolute monarchy มีความหมายตรงตัวว่าความเป็นกษัตริย์ซึ่งมีอาญาสิทธิ์หรืออำนาจเด็ดขาดโดยสมบูรณ์ซึ่งถ้าประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างที่นายปิยบุตรว่าจริงนายปิยบุตรครอบครัวและพวกพ้องคงไม่มีชีวิตหรือว่าแผ่นดินอยู่แล้วเพราะการกระทำของนายปิยบุตรเลวร้ายจนประชาชนคนไทยเขาไม่ให้อภัยอีกต่อไป คุณเสกสกลยังสำทับนะครับบอกว่าคนอย่างนายปิยบุตรเนี่ยไม่มีวันจะได้ดิบได้ดีมากไปกว่านี้ได้อีกต่อไปเพราะจิตใจมีแต่ตัณหาให้ร้ายบิดเบือนมาโดยตลอดวันนี้ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่เขารู้ธาตุแท้ของนายปิยบุตร ว่าเป็นพวกอีแอบอยู่ใต้กระโปรงเด็กคอยใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการบั่นทอนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ทำลายธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยเพียงเพราะอ้างประชาธิปไตยโดยที่นายปิยบุตรกลับไม่เคยเคารพสิทธิและ ของคนอื่นแม้แต่น้อยดังนั้นจำคำเสกสกลเอาไว้ว่านายปิยบุตรเนี่ยไม่มีวันได้ตายดีอย่างแน่นอนและจะไม่ได้อยู่บนแผ่นดินไทยในอนาคตข้างหน้าเพราะท้ายที่สุดต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปอยู่ต่างประเทศเหมือนหลายๆคนที่จ้องทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์สุดท้ายจบไม่สวยสักรายนี่ครับเป็นสิ่งที่คุณเสกสกลนั้นเนี่ยนะครับเรียกว่าทำนายทายทักชีวิตนายปิยบุตรกันเลยทีเดียวว่าคนอย่างนายปิยบุตรนั้นหลังจากนี้จะไม่มีวันได้ดิบได้ดีไปกว่านี้อย่างแน่นอนเพราะว่ามุ่งแต่ที่จะให้ร้ายทำลายสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ สำทับด้วยว่าท้ายที่สุดนั้นนายปิยบุตรก็เหมือนหลายๆคนนะครับที่อยู่ในกระบวนการเหล่านี้นั่นก็คือต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปอยู่ต่างประเทศนั่นเองครับ